รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เขมนิจ จามิกรณ์ จาก Six Characters มายาพิศวง ชญานิศ ชาญสง่าเวช จาก ภาพวาด
ซ้อมไว้เร็วจ้า
ตะวัน จิรยากรรุ่ง
บ้านมันหนักเนี่ย
จาก Blue Again
ตายเขาเข้าใจเหรอ
เทวีรัตน์ ลีลานุช จาก เวลา Anatomy of Time
เราไปแจ้งตำรวจ
อุรัสยา สเปอร์บัน
ตำรวจก็
จาก
จัดการให้
Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ
สำหรับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมขอเชิญคุณณรงค์ ลำพกานนท์นะครับ ขึ้นมาประกาศผลและมอบรางวัลครับ
รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่ เขมนิจ จามิกรณ์จาก Six Characters มายาพิศวงครับ
โดยไม่มีสำนึกในความเป็นจริงและเหตุผลเลยสักนิดเดียว และเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลย นอกเสียไปจากแสดงให้ทุกคนได้เห็น ถึงความทรมานที่น่าบูชาของเขาฝ่ายเดียว
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
แล้วฉันล่ะ ฉันจะทำอะไรให้ทุกคน
เชิญครับ กล่าวแทนก็ได้ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะทีมงานของเรื่องนี้วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนให้กับคุณแพนเค้กเขมนิจนะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงาน M Picture ขอบคุณหม่อมน้อยนะคะก็ขอบคุณค่ะ